สวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินเล่าข่าวกันอีกครั้งนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 13 เดือนกันยายน 2567 วันนี้เรามีข่าวสารของทีมต่างๆมากมายมาฝากกันเช่นเดิมไม่ว่าจะเป็นข่าวการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับมิเกล อาร์เตต้าหรือข่าวที่เอริกผู้จัดการทีมปีศาจแดงออกมาตอบโต้โรนัลโดนอกจากนี้เรายังมีข่าวของทีมอื่นๆมาฝากกันอีกด้วยส่วนในตอนนี้ผมก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลในวันนี้กันก่อนดีกว่า วันนี้เรามาเริ่มเล่าข่าวกันที่สมาคมฟุตบอลอังกฤษกันก่อนเดวิดออนสตีนได้รายงานว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษเตรียมที่จะแต่งตั้งให้แอชลีย์ โคลอดีตนักเตะทีม chelsea อายุ 43 ปี ให้เขาเข้ามารับหน้าที่เป็นหนึ่งในทีมสตาฟโค้ชทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่อย่างถาวรแล้วปัจจุบันนี้แอชลีย์ โคลทำงานเป็นสตาฟโค้ชชุดใหญ่ของทีมเบอร์มิงแฮมทีมในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ แต่ที่ผ่านมาแอชลีย์ โคลทำหน้าที่ควบทั้งสองตำแหน่งมาโดยตลอดเป็นทั้งโค้ชให้กับทีมเบอร์มิงแฮมและเป็นทั้งโค้ชให้กับทีมชาติอังกฤษเขาทำงานควบทั้งสองตำแหน่งมาตั้งแต่ตอนที่ลีคานซาลีทำงานเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษชุด U21 และล่าสุดชัยชนะทั้งสองนัดของทีมชาติอังกฤษในศึกรายการฟุตบอลเนชั่นลีกแอชลีย์ โคลก็ยังทำหน้าที่เป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชให้กับทีมชาติอังกฤษด้วยเลย ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมท็อตแนมฮอสเปอร์โรดริโก เบนตันคูนักเตะมิดฟิลด์ของทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ถูกสมาคมฟุตบอลอังกฤษตั้งข้อกล่าวหาว่าใช้คำพูดเหยียดหยามเพื่อนร่วมทีมอย่างซนฮึงมินจากคดีที่เบนตันคูได้ไปให้สัมภาษณ์นักข่าวท้องถิ่นในกรณีที่นักข่าวท้องถิ่นจะขอเสื้อของซนฮึงมินไปร่วมประมูลเสื้อซึ่งเบนตันคูก็ได้ตอบกลับไปว่านี่คือเสื้อของซอนนี่เหรออาจจะเป็นเสื้อของลูกพี่ลูกน้องของซอนนี่ด้วยก็ได้เพราะหน้าตาเหมือนกันหมดทั้งนี้ถ้าเบนตันคูมีความผิดจริงเขาอาจจะถูกแบนลงสนามถึง 12 นัดเลยทีเดียวซึ่งเขาจะสามารถขอยื่นอุทธรณ์โทษจนถึงวันที่ 19 กันยายน ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมอาร์เซนอล ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าสโมสรอาร์เซนอลได้บรรลุข้อตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วอาร์เตต้าได้ตกลงขยายการคุมทีมปืนใหญ่ออกไปอีกจนถึงปี 2027 ฟาบริซิโอ โรมาโนยังได้บอกอีกว่าอาร์เตต้าจะเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในยุโรปเลยทีเดียว ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าสื่อหลายๆสำนักได้มีการรายงานว่าทางองค์กรพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเริ่มมีการไต่สวน 115 คดีของทีมเรือใบสีฟ้าโดยจะเริ่มมีการไต่สวนตั้งแต่วันจันทร์ที่ 16 เดือนกันยายนเป็นต้นไปและจะใช้เวลาในการไต่สวนประมาณ 10 สัปดาห์เลยทีเดียวและเมื่อเสร็จสิ้นการไต่สวนเรียบร้อยแล้วทางองค์กรพรีเมียร์ลีกถึงจะค่อยมีการสรุปคดีเพื่อนำไปสู่การแจ้งบทลงโทษกับทีมเรือใบสีฟ้าต่อไปซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าน่าจะใช้เวลานานจนถึงเดือนมีนาคมปี 2025 เลยทีเดียวซึ่งพอถึงตรงนั้นก็ยังไม่จบเพราะเมื่อทางพรีเมียร์ลีกได้แจ้งบทลงโทษให้กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วพวกเขาก็สามารถยื่นอุทธรณ์โทษได้อีกเพราะฉะนั้นคดีนี้ยังอีกยาวนานกว่าจะจบก็ต้องมาคอยดูกันต่อไปว่าคดีนี้จะจบอย่างไร ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม manchesterunited หลังจากที่เมื่อวานนี้คริสเตียโนโรนัลโดได้มีการพูดว่าเอริกเทนฮากไม่สมควรพูดประมาณว่าทีมปีศาจแดงไม่ได้เป็นทีมลุ้นแชมป์ล่าสุดในวันนี้เอริกเทนฮากผู้จัดการปีศาจแดงก็ได้มีการตอบโต้คำพูดของโรนัลโดว่า
คุณลองย้อนไปอ่านบทสัมภาษณ์ของเขานะ เขาก็เคยพูดเหมือนกันว่า แมนยูไนเต็ดไม่สามารถเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ตอนนี้เขาอยู่ห่างจากทีมมากๆ แต่ผมก็เข้าใจดี ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น เรื่องของผลงานในซีซั่นนี้ เราอาจจะออกสตาร์ทได้ไม่ดี มันไม่ได้มีผลใดๆกับผมนะ เพราะผมรู้ดีว่า เราอยู่ในกระบวนการพัฒนาทีมไปข้างหน้ากำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน และอยู่ในช่วงการผสมผสานดาวรุ่งของทีม หลังจากนี้เราจะรอตัวเจ็บหายกลับมา นี่ไม่ใช่ข้ออ้างหรือข้อแก้ตัว แต่เราต้องชนะให้ได้ในทุกๆเกม ทุกคนในทีมก็รู้ถึงเรื่องนี้ จุดมุ่งหมายของเรา ก็คือการคว้าชัยชนะทุกๆเกมเหมือนเดิม
เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่เรานำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ